สวัสดีครับ <coughs> หายไป 2 วันนะฮะคลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ธุรกิจที่ เพื่อนๆที่ทำส่งออกนะครับ อยากจะลองทำส่งออกแล้วส่งไปอเมริกา แบบเริ่มต้นแบบลงทุนต่ำหลักร้อยได้นะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่ใส่ของ สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ เรามีโปรโมชั่นคอร์สอยู่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็มีโปรแบบเรียนควบก็มีนะฮะ แบบว่าลงทั้ง eBay Amazon ได้นะครับ แล้วก็แถมเครื่องมือช่วยเหลือในด้านของ keyword นะครับ แล้วก็หาสินค้าขายดีสำหรับเพื่อนๆที่ ยิ่งคนที่ไม่มีแบบไม่มีไอเดียนะฮะ แต่สามารถหาสินค้าในเมืองไทยอะไรก็ได้ อย่างในคลิปเนี้ยคนที่ไม่มีสินค้า แต่ว่าเราก็จะเจอธุรกิจที่น่าสนใจพอสมควรธุรกิจหนึ่งเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆสนใจก็ไปดูที่หน้าเว็บไซต์ หรือถ้าเป็นโปรควบนะ ถ้าเกิดคุณลงทั้ง eBay Amazon แบบจับมือทำนะครับ แถมเลยเลยนะ แถมเครื่องมือตัวนี้ให้เลย 4 ปี ไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Amazon นะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็ไปเจออยู่ธุรกิจหนึ่งครับ ก็คือนี่เลย ธุรกิจ ตะเกียบ นะฮะ ธุรกิจตะเกียบ นะ ซึ่งธุรกิจนี้นะฮะ สิ่งแรกเลยที่เราอยากรู้เลยก็คือแล้วเขาขายดีไหมนะครับ ใน Amazon เนี่ยขายดีไม่ดีนะครับ ให้ดูตำแหน่งคำว่า ranking นะฮะ ranking ถ้าเกิดต่ำกว่า 40,000 เนี่ยถือว่าขายดี เช่นตัวนี้ 9865 rank นะฮะใน kitchen นะครับ ผมจะประมาณการดูว่าถ้าเป็นอย่างหมวดหมู่ kitchen dining นะครับ นี่ kitchen dining นะครับ และอยู่ที่ประมาณ rank ที่ 9,800 นะครับ ตรงนี้ต้องใช้เครื่องมือ estimate ดูนะฮะ ถ้าเป็น ไม่มีเครื่องมือมันดูไม่ได้นะครับถ้า rank ประมาณนี้ 9,800 เนี่ย จะขายได้เดือนละ 660 ชุด ตัวเนี้ย 660 นะครับ หรือใกล้เคียงกันอยู่นะฮะ ในนี้ก็คือมือก็ estimate ใกล้ๆกัน นี่เขาก็บอกว่า day sale ได้วันละ 10แล้วก็ month sale ได้เดือนละ 285 นะครับ แต่เป็นว่าก็ขำๆ เดือนละ 300 ถ้า rank อยู่ประมาณ 9,800 ดูนะฮะ rank ยิ่งน้อยยิ่งขายดีชิ้นนี้ rank อยู่ที่ 1,800 นะครับ นี่เป็นเซต แต่นี่เขาขายเป็นเซตนะ เป็นตะเกียบ 4 คู่ใส่กล่องอย่างดี แต่นี่ขายถูกไปนิดนึงอ่ะ นี่ไม่ไหวนะ ถ้าเป็นผมผมไม่ไหวนะ เวลาเราจะดูอะไรเราต้องเลือกด้วยนะ ตัวขายดีแต่แบบโหขาย 6 เหรียญ ค่าของค่าส่งแล้วขายเป็นชุดอีก ต้นทุนเขาถูกจริงนะครับ หรือ อย่างตัวนี้ นี่ตัวนี้นะฮะ เป็นแพ็กเกจนะครับ น่าจะ 2 คู่ น่าจะ 2 คู่ แต่กล่องก็ดู โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง แต่เห็นไหม พอกล่องสวยงามตามท้องเรื่องตั้งขาย 14.99 ก็คือตีไปประมาณ 15 ดอลลาร์ ได้วันละ38 แต่อยู่ที่เรื่องการโปรโมท อยู่ที่เรื่องการใช้ keyword ด้วยนะ แต่เนี่ยเขาขายได้ถึงวันละ 38 คู่ แล้วก็ยอดขายเดือนละ 1,100 ชุด ลองตีขำๆนะฮะ ตีขำๆนะ เครื่องคิดเลขนะครับ ขาย 15.99 นี่เอายอดขายจากราคาตั้งก่อนนะ ยังไม่ได้หักเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะ แต่เอาราคายอดขายก่อนนะครับ คูณกับ 10,000 ซีซีต่อเดือนนะครับ ประมาณการ อันนี้เป็นเหรียญคูณ30 500,000ครับตะเกียบชุดนี้นี่เห็นไหมหนึ่งสินค้า แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆขยันนะฮะเราไม่ต้องขนาดเท่าเขาก็ได้วันละ38เราขอวันละ3ชุด มันมีความเป็นไปได้ที่ทำง่ายกว่าเยอะ แล้วก็หาสินค้าตัวอื่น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 บวกกันไปเรื่อยๆครับ ยอดขายเป็นแสนบน Amazon ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้นะฮะดูคร่าวๆนะครับ ดูจาก ranking นะฮะ 9,000 1,000 8,000 7,000 ถือว่าขายดีมากๆใน Amazon นี่ชุดนี้ขายดี136 เลย แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามีกำไรไหมนะ อันนี้ก็เกินไป 699 นะฮะเราก็ไม่ไหวนะครับ เราควรจะเอาซื้อ แบบรูปแบบที่เขาขายได้เป็นแบบอย่างน้อย 10 กว่าเหรียญขึ้น จะได้ดูแล้วมีกำไรหน่อยตัวนี้10 กว่าเหรียญขึ้น 11.88 ยอดขายขวดละ 50 ดีไซน์ ประเด็นคือเรามาดูรูปแบบครับว่าเฮ้ยเขาตั้งราคาเขาแบบเขาขายแพ็กเกจสินค้าเป็นยังไง แล้วก็ตั้งขายเนี่ยลูกค้าอเมริการรับได้ไหมขายดีไหมเนี่ยเรามาเลือกครับว่าตัวที่ขายดีแล้วแบบ แล้วขายดีๆเลยเนี่ยเป็นอย่างไรเห็นไหมอย่างนี้จริงๆต้นทุนไม่มีเท่าไหร่เลย แล้วก็ไม่มีแพ็กเกจอะไร อันนี้ยังพอรับได้นะ8.9 นะครับแรงก็อยู่ที่ 8,600 อันนี้ยังพอรับได้นะ นี่เพราะฉะนั้นการที่เราได้ดูรูปแบบด้วยครับ แล้วตัวนี้ขายดีนะ แล้วก็ขายไม่ได้ถูกมากเกินไป เวลาที่เราไปทำสินค้าทำแพคเกจจิ้งเนี่ยเราจะได้เลือกรูปแบบที่ลูกค้ารับได้ราคาที่เขารับได้แล้วมันก็ขายดี โอกาสที่มันจะขายได้ดีก็ดีนะฮะแต่ตัวที่แบบบางที5เหรียญ6เหรียญเนี่ย นี่ก็เกินไปนะขายแบบนี้ไม่เอานะตั้งราคาแบบนี้ถือว่าขายดีแต่แบบกำไรไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะฮะหรืออย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกว่าจะขายดีไหมนะตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นตะเกียบแล้วก็มีที่จับให้เด็กฝึกมั้งนะครับนี่เขาขาย11 11ผมรับได้นะแต่ขายดีจริงไหมเฮ้ย1,700ออกวันละ86เฮ้ยก็โอเคเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะฮะธุรกิจตะเกียบกล้าพูดเลยว่าณวันนี้เนี่ยอเมริกายังขายดีอยู่ แล้วต่อไปเราจะดูอะไรครับ ดู Google Trend ครับ Chopstick Google Trend นะครับ จะเป็นการดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ย ทั้งหมดนะฮะ14 ปี 15 ปี ซึ่งดูแล้วเนี่ยเทรนด์มันสูงขึ้นแต่ Google Trend ข้อเสียคือ เราไม่รู้ปริมาณค้นหาที่แท้จริงนะครับ จุดสูงสุดของเขาคือ 100เนี่ยจุดสูงสุดคือ 100 แล้ว 100 อยู่ไหนวะเนี่ย100 เมื่อมิถุนายน 2562 แต่ถ้าดูตามกราฟแล้วขึ้นแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูข้อมูลอย่างKeyword Planner นะฮะ Keyword Planner เนี่ย มันจะอยู่ย้อนหลังได้แค่ 4 ปี แต่ในทุกเดือนเนี่ย ทุกๆเดือนของแต่ละปีครับ มีเสียงนิดหน่อยนะอย่าว่ากันนะ ในทุกเดือนของแต่ละปีเนี่ย เขาจะบอกปริมาณการค้นหาเป็นจำนวนคนเลยครับ ว่าเท่าไหร่นี่จะไม่ใช่สูงสุด 100 ละเห็นไหมอันนี้ก็คือ 200,000 คน แต่กราฟโดยรวมนะฮะ ถ้าไปดูย้อนหลัง 4 ปีกับ Google เนี่ย มันก็เหมือนกันแหละ ก็คือเป็นช่วงของขาขึ้นไหม คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ฉะนั้นสรุปได้ว่าถ้าเกิดเราดูจาก 2 เครื่องมือเลย ไม่ว่าจะเป็น Google Trend เอ่ย Keyword Planner เอ่ย หลายๆคนชอบถามไงก่อนจะขายอะไรเนี่ยเทรนด์เป็นยังไงเทรนด์ใช้ได้ไหมถ้าดูตามกราฟไม่ต้องดูรายละเอียดกราฟมันก็เป็นขาขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับส่วนถ้าเกิดเราลงลึกคนค้นหาก็เป็นระดับเกือบ 300,000 คนเลยในจุดสูงสุด ก็ถือว่าโอเคแล้วหน้าเว็บ Amazon ก็ขายดี rank ดีนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือบอกเลยว่า day sale เท่าไหร่คุณดู rank ก็ได้ขอให้ rank ต่ำกว่า 40,000 นะฮะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ขายดีต่อไปครับเราจะไปดูที่ นี่1688ครับ เขาก็จะมีขาย หรือคุณจะหาจากในเมืองไทยก็ได้นะตะเกียบผมหาไม่ยากนะครับพอเราเห็นแบบแล้วเราค่อยมาดูครับเราอาจจะซื้อเปล่าๆมาแล้วมันทำแพคเกจจิ้งก็ได้ นะครับซึ่งราคาที่1688เนี่ยจะเป็นราคาหยวนนะครับ เนี่ยคู่ละ 1.85 หยวนก็ประมาณ 5-6 บาท นะครับ นี่ 0.2 หยวนเลยอันนี้ก็เท่าไหร่ยังไง2 บาท นะครับแบบแพงเลยก็มีเนี่ยแต่เนี่ยก็คือการทำแพคเกจจิ้งนะมันก็เลยดูแพงขึ้นนะครับ อันนี้ 0.15 หยวนเลยนะครับ ก็ดูไปหรือคุณจะไปดูที่อาลีบาบาก็ได้นะครับอาลีบาบาจะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้อาลีบาบาก็ดีอย่างหนึ่งนะครับซื้อน้อยก็ได้นะฮะ เริ่มมีเห็นละ จะซื้อกี่ชิ้นก็ได้หนึ่งคู่เขาก็ขายเหมือนกันละเมื่อก่อนไม่มีนะฮะอย่างนี้ นะครับหรือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกตะเกียบมันหาในเมืองไทยได้คุณจะหาจากในเมืองไทยก็ได้ ถูกไหมครับแล้วก็ไปทำแพคเกจจิ้งแล้วก็ลองส่งไปขายดูแต่ผมการันตีเลยว่าธุรกิจนี้นะครับ ทำดีๆนะฮะขายได้แน่นอนครับนั่นคือธุรกิจตะเกียบแล้วก็ขายได้ทั้ง eBay Amazon เลยแต่ในส่วนของที่หลายๆคนชอบถามว่าเทรนด์ดีไหมยอดขายดีไหมอะไร บอกให้เลยฮะ ทำดีแน่นอนแต่ที่เหลือนะฮะในแง่ของ keyword เพื่อนๆต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะ chopstick อันนี้ก็คือเป็นแบบอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ reusable ก็คือเอามาใช้ใหม่ได้อะไรประมาณนี้อ๋อก็อยากได้หารักโลก metal แม้เมื่อกี้ที่เราเห็นเลย kid chopstick ก็มีลูกค้าหาใน 30 วันล่าสุดถึง 6,000 คนไอ้นี่คือใน Amazon เลย นะครับหรือเขา search Korean ทำไมเป็นเกาหลีทำไมไม่จีนทำไมไม่ญี่ปุ่นนะ ใช่ไหมอ๋อหรือมีแบบนี่คนอยากฝึก training chopstick ไอ้เมื่อกี้ที่เห็นเป็นเด็กที่มันใส่นิ้วอ่ะมันก็จะน่าจะเป็น training ได้ chopstick for kids stainless steel chopstick chopstick ตรงเนี้ยคือทำเลยิ่งถ้าเกิดคุณมี keyword เยอะนะครับโอกาสที่ ลูกค้าจะเจอสินค้าเรานะครับมากขึ้นถ้าคุณอยู่ในซอยเปลี่ยวซอยลึกไม่มีคนเดินวันหนึ่งคนเดินผ่าน100 คน โอกาสขายได้5 คนแต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่หน้าตลาดวันหนึ่งคนเดินผ่านหมื่นคนโอกาสในการขายคุณอาจจะขายได้ถึง500 คน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทุกคนพูดว่าเฮ้ยเจอของแล้วขายดียังไงก็คือทำเลชีวิตจริงคือทำเลแต่โลกออนไลน์นะครับ นี่เลยครับ Keyword Scout คุณสามารถหาได้ไหมว่า แล้วคนอเมริกันเนี่ยเขา คนอเมริกันใน Amazon ด้วยนะ ว่าสินค้าประเภทนี้ เขาจะหาด้วย keyword อะไร ยิ่งถ้าเกิดคุณรู้เยอะ keyword เยอะ โอกาสที่คุณจะขายได้เนี่ย อย่าง Amazon เขาพิจารณามาว่าคำว่า chopstick เนี่ยมีความผูกพันกับ keyword อีกประมาณ 1,200 นั่นคือจากที่คุณอยู่ในซอยลึกคุณอาจจะโผล่มาอยู่หน้าตลาด โอกาสขายได้สินค้าของคุณก็มานะฮะ โดยไม่ต้องซื้อโฆษณาของ Amazon เลยก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ลองทำดูแต่บทสรุปของคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกว่า ธุรกิจง่ายๆนะที่น่าเริ่มต้นลงทุนแล้วก็ไม่กี่ร้อยด้วยนะครับ ก็คือตะเกียบนะครับอ่ะคลิปนี้จะทำโดย oatonline นะครับ ยังไงก็ถ้าคนไหนสนใจนะครับ เรียนวิธีการทำ keyword การลงขายนะครับ ที่นี่สอนแบบจับมือทำตัวๆนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ แล้วก็ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube ของ oatonline นะฮะฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เรานะฮะเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรติดตามช่องดูไปได้ว่า วันนี้มีธุรกิจอะไรน่าสนใจทำถ้าเกิดใครทำเป็นเองแล้วก็ลองไปทำดูได้นะครับจบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ